ทิ้งหลวงพี่ไป
พี่ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวัน
ก็อย่างนั้นนะเนี่ยเวลามันผ่านไปเรื่อย
นอน
เออเอาเหยียดขาตรงๆไปลูกเออ
ๆอะไร
เอ้า
อ่ะ
โอ้ยขอบคุณผ้า
แย่งที่นอนกูอะไอ้พายไอ้
หาผ้าอยู่พอดีเลย
ไอ้พายสับปะรด
นอนนอนดีกว่าพี่พายอะไรนอนเร็วไม่ง่วงเหรอ เนนอนเลยนะเนนพายเบนนะเดี๋ยวพี่นอนเลยนะครับเดี๋ยวตอนเช้าบัวปลุกเอง
อ่ะพิงมาเลย อืม อ่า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 
เอ็งดูนอนที่ไหนก็ได้เนาะ ไม่ค่อยเรื่องมากดีวะเรื่องง่าย
หลวงพี่พายเพชรนะ
เอานี่คนละผืน
หลับแล้ว สามเณรพายบัวยังไม่หลับเลยพี่น้อง เอาแล้วเริ่มมีอาการแล้วครับ
อย่าอย่าเข้ามาเอออย่าเข้ามา
โอ้
อย่าทำบัวเลยมากลัวแล้วอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว
เฮ้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
กลัวแล้วหลวงพี่ช่วยบัวด้วยหลวง
ดอกบัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่
เดี๋ยว
อะไร
ช่วยบัวด้วยหลวงพี่
เฮ้ยเขาเป็นอะไรกันจะไม่ลุกขึ้นมาดูบ้างเลย
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เออเออบัวกลัวแล้วอย่า
ดอกบัว เป็น
เป็น
ทำบัว
อะไรหลวง
อะไร
เลย
หลวงพี่อยู่ตรงนี้เป็นอะไรเดี๋ยวก่อน
เออบัวกลัวแล้วอย่าอย่าทำบัวเลยอย่าทำบัวเลยหลวงพี่
ใครเขาทำอะไรบัวเดี๋ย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 ว
ช่วยบัวด้วยหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
บัว
อ้าว
ตั้งสติก่อน
ตาอย่างนี้
โอ๊ย
ตาเหลี่ยมด้วย
บัวเป็นอะไรหลวงพี่อยู่ตรงนี้เอ้าแล้วทำไมมาสั่นอย่างนี้ตัวก็ไม่ร้อนแล้วเนี่ย
เป็นไก่เลยเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไก่
อะไรดูที่ตัวก็ไม่ร้อนแล้วทำไมเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
สงสัยจะเป็นไข้ครับ
เป็นไข้
อย่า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 ทำบัว
ไข้อะไรล่ะ
ไข่ชิ้น
หืม อะไรวะไข้ชิ้นไม่เคยได้ยิน
ไข่ชิ้นปลาแซลมอน
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยบัวด้วยโอ๊ยหลวงพี่ช่วยบัวด้วยครับหลวงพี่
อ๋อเหรอบัวบัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวก็ไม่ร้อนหรือว่าสั่นแบบนี้ ไข้ไม่มี
หนาวหนาว
เอ๊ะ หรือว่าอาการแบบนี้เขาเรียกว่าแสลงผ้าเหลืองซะแล้ว
เอา ผ้าเหลืองมันร้อน
โอ้
เออ
โอ้
ทำไงล่ะพี่
ยหลวงพี่ช่วยบัวด้วย
วิธีเดียวที่จะรักษาได้ก็คือ
ทำไง
ต้องสึก ถ้าสึกแล้วจะหาย
ได้ครับหลวงพี่สึกเลย
นี่ยังไม่สึกเลยหายแล้วหรือ
เฮ้ย
น่า
ยังไม่หายครับหลวงพี่ยังไม่หายโอ้ย
ฮะ
โอ้
เอาเดี๋ยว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 
ยช่วยบัวด้วย
เดี๋ยวบัว
ช่วยบัวด้วย
เอามามามาเดี๋ยวหลวงพี่จะทำการสึกให้ เดี๋ยวสึกก่อนแล้วถ้าหาย
โอ้
แล้วก็ค่อยกลับมาบวชใหม่เข้าใจไหม
ย ครับหลวงพี่
เอามามาเอาผ้าเออให้มันดี
โอ้
เอา หันให้ดี อ่ะหันให้ดี
เฮ้ยมันโดน
เอาไม่เห็นเขานอน
โอ้โห
โทษเน้นโทษโทษโทษ
โอ้โหดูตาด้วยมองตา
เอาละตั้งอกตั้งใจให้ดี
ครับหลวงพี่
หลวงพี่จะสึกให้เองต่อแต่นี้ก็ ไม่ได้อยู่ในเพศสมณะแล้วนะ อ่าไปตั้งใจบัว ไป
ครับหลวงพี่
พี่สึกให้
ขอบคุณครับหลวงพี่โอ้ยช่วยบัวด้วยครับหลวงพี่
เออเอา ไป
นี่ถึงแล้วโอ้
เอา ไปไปไปตั้ง
กด
และแล้วหลวงพี่ก็
อกตั้งใจให้ดี
หัก
สึกให้
ศึกไปจะได้ดี
กับพายบัว
แล้วเดี๋ยวจะได้ไปมาบวช
หาแว่น
นอน
ใหม่
หาแว่นแก้ว
ไป
นอนก่อนนอน
ไปเร็ว ไปหาแว่นแก้วเร็ว
นอนซะก่อน
ไม่ได้เป็นเนรแล้วเนี่ย
นะ
เร็ว
นอน
บัว
ครับ
หายแล้วเหรอ
ไม่หาย
โอ้โห
บอก
ไม่สั่น
ถ้าหายจะได้บวชใหม่เลย
ไม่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 หายครับหลวงพี่โอ้ยหนาวอ่ะ
เออ
ไหนๆก็หายป่วยหายไข้แล้วหลวงพี่
หืม
ก่อนนอนฉันอะไรไว้เดี๋ยวผมย่างอะไรให้กิน
เฮ้ย เป็นพระเป็นเจ้าไม่ได้
เนน
เนนเหรอย่างเนนกินเลย
เนื้อย่างไฟแรงเนี่ยเกรียมทั้งตัวเลยเนี่ย
เนี่ย มันดำมันดำ
อืม เอาละเอาละ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เกือบแย่เลยครับหลวงพี่
หลวงพี่จะจำวัดต่อแล้วนอนพักก่อน
เป็นเพราะว่าบัวเข้าไปในป่าลึกแน่ๆเลยครับคงไปเดินเหยียบอะไรเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
จะเป็นอาจจะเป็นลมเพลลมพัดก็ได้
หลวงพี่นอนนอนนอนดีกว่าครับเนี่ยหลวงพี่ยังง่วงอยู่เนี่ยบัวดูรู้
เออเอา นี่นอน อืมอ่ะนอนมา
นะ อ้าวเนน หาเรื่องเหรอเนี่ย
อ้าว เจ้าบัวเขาเป็นเนนนะ
ก็เท้ามาโดนบัว
เอาละ อย่าไปดึง คนนี้ไม่น่าแกล้งหรอกนู่นนู่นไอ้เนนคนนู้นนู่น นะ ไปนอนพัก
เออ
อืม
นอนท่าอะไร
มันจะบัวเร็วเดี๋ยว
นอนครับหลวงพี่นอนเลยบัว
เช้าก็เดินทางต่อ
ครับหลวงพี่
ไปนอนลูก
เดี๋ยวบัวปลุกเองหลวงพี่นอนไปเลยครับ
เออ
อืมอืม
หลับไปเลยครับหลวงพี่ไม่ต้องห่วง
หลวงพี่หลับแล้ว เราพายอะไร เฮ้ย
นี่ ฮะ
ไปหาแว่นแก้ว
รอแป๊บหนึ่งยังไม่สุก
ไม่กิน
เออ
อะไรไปไหน
แล้วหาแว่นแก้ว
หาแว่นแก้วยังไงเล่า
ก็ตอนนี้ไม่ได้เป็นเนรแล้วไงไปได้
แล้วใครจะเลี้ยงเนนเรา
ไม่เป็นไรดูแลตัวเองได้
ไหนมันจะดูแลตัวเองได้ยังไง
จริงก็แม่เขายังใช้เฝ้าพ่อเขาได้เลย
โอ้ โห
ตัวแค่นี้
แล้วพ่อเขาอยู่ที่ไหน
ไม่อยู่ไง ไปเร็ว งั้นบัวไปคนเดียวนะ
ไม่ได้ แล้วใครจะดูแลบัว
เราไปด้วยกัน เร็วเดี๋ยวหลวงพี่ตื่น
เฮ้ยไปก็ไป
หลับไปก่อน
นี่
ไม่ต้องตื่น
ไปด้วยกัน
โอม เพียง ไปด้วยกันเหรอ
ไปเปล่า
ไม่ไป
ไม่ไปไง มันจะไป
ไป เอาไปก็ไปมา
คนไม่อยากไปมึงค่อยไป
ย่องตามไปด้วย
เบาเบา ค่อยๆย่อง
โอ้ เฮ้ย
เอาของดีไปมั่งที่
ในย่ามในย่ามเลย ในย่ามหลวงพี่ ดูสิ มีอะไรน่าสนใจบ้างก็ไม่รู้
ล้วง โอ้โห
อะไรเนี่ย เออ หมากฝรั่ง กุญแจรถทำไมหลายคันจังเนี่ย
เขาบวชไงเขาบวชแล้วญาติโยมก็ศรัทธาถวาย
อ๋อเหรอกุญแจห้องกันหลายห้องจังที่วัดที่วัดกุฏิกุญแจกุฏิ
กุฏิ กุฏิพระลูกวัด
มีพวงกุญแจลูกคิตตี้ด้วย
เออ
นะ
แปลก
อันนั้นให้รู้ว่าเป็นห้องไอ้นี่ห้องสำหรับชี
ๆอันนี้นี่นี่อันนี้ไปสองอย่าง
เขาจะรู้เพราะมึงเนี่ยเนี่ยอายุเขายึกจะจังเลย
ไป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 พอแล้ว
เฮ้ยจับไปด้วย
ลองดูไหม
ฟ้าฟื้น
จะยกขึ้นปะล่ะ
เผื่อพ่อเขาให้
เผื่อปู่เขาให้อ่ะ
เออ
ปู่แผนแต่ลองดูลองดูถ้ายกได้เอาไปเลยนะ
พยายามช่วยกันยกเลยครับเฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
สองคนก็ไม่ขึ้นเอาสักสามคนที่ไอ้หนูมาช่วยดิคนดิ
เฮ้ยมาดึงดาบดิมาดึงดาบดิ
มายกนี่ดิ
ถ้านอนอย่างนี้
มาดึงดาบดิ
เร็วเร็ว
มาดึงดาบ
เร็ว
นี่ไปดึงดาบมาออกมาดึงออกมาดึงดึง
โล
ดึงไอ้นี่มึงอยากเล่นหรือมึงไม่อยากเล่นกันแน่กูเดาใจไม่ถูก
เอาแล้วครับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยออกแล้วออกแล้วเว้ยออกแล้วออกแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ
เฮ้ย้
ยกูว่าไปเถอะมันยากมันเย็นอะ
นี่เล่นเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
เออไปไปไป
ไปไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลวงพี่ตื่น
ค่อยๆย่องค่อยๆย่อง
เดี๋ยวกลับมานะครับหลวงพี่
ค่อยๆย่อง
เจอกันนะ
และแล้ว